ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะต้องแจ้งข่าวให้เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเป็นการ เทศกาล Grand Sale ครั้งยิ่งใหญ่เริ่มตั้งแต่ 1 ธันวาคมนี้นะครับเป็นการลดราคาประจำปี 2021 ที่ at Siam Gallery แหล่งรวบรวมผลงานศิลปะและภาพเขียนของศิลปินอิสระทุกระดับชั้นนะครับเป็นตั้งแต่ ศิลปินชื่อดังและศิลปินระดับแนวหน้าของประเทศไทยเทศกาลการลดราคาครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ลดถึง 30-50% เพราะฉะนั้นท่านได้มีโอกาสได้เลือกซื้อและสะสมผลงานศิลปะอันเป็นมรดกของชาติและเป็นมรดกของท่านตลอดไปได้เลยนะครับเปิดบริการตั้งแต่ 11 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกาทุกวันนะครับที่ชั้น 3 ห้างริเวอร์ไซด์พลาซ่าแบงคอกนะครับโดยชมได้ทุกวันนะไม่มีวันหยุดราชการนะเชิญชมได้ทุกวันเลยนะครับเชิญเลยครับ